ซึ่งเขาก็นะเอามาจําหน่ายเหมือนกันนะคะจำนายเหมือนกันห้อยได้มันได้ออมีต,ม ocar, ต้นไม้ใหญ่ตั้านต้นไม้ใหญ่ที่ในไรอ้อยไรมัน จอรถบรรทุกอ้อย No, no, no. วันออกนะงตะวันออกของเราก็เลยได้เห็นแสงอาทิตย์สวยๆเนคะน้องเพื่อนๆใกล้จะเสร็จแล้วค่ะคุณค่ะ Gracias. no ตอนนี้ก็แยกออกมาเป็นมุญจังหวัดมหาสารคามตอนนี้พิกัดเราอยู่ทีออะะ่อำเภอแก้งสนามนางนะคะอำเภอแก้งสนามนางจะได้เห็นกองกองกองดินตรงนี้ค่ะกองไม่ใช่กองดินเป็นกองอกากอ้อยเนาะเป็นกากต้นอ้อยจะได้เห็นกองกอง กองดินตรงนี้ค่ะกองไม่ใช่กองดินเป็นกองอกากาอ้อยเนาะเป็นกากต้นอ้อยสวยงามเรามุ่งหน้าไปทางฝั่งตะวันออกทางตะวันออกของเราก็เลยได้เห็นแสงอาทิตย์สวยๆเนาะแตนะ่เนาพื่ เป็นกงองอ่ากากอ้อยเนาะเป็นกาก